ในเรื่องของรายจ่าย มันทำให้เห็นภาพไม่ ไม่ครบทั้ง สามร้อยหกสิบ องศานะครับท่านประธาน มันทำให้เห็นทำให้ผมต้องชี้แจงกับสภาแห่งนี้ด้วยภาพสุดท้ายของวาระนี้ครับว่าภาพสรุปสั้นๆก็คืออัตราการเติบโตของรายได้โตไม่ทันรายจ่ายของประเทศ ทำให้อัตราการกู้สูงขึ้นเรื่อยๆรายได้ของรัฐย้อนหลังไปสี่ปีท่านประธานจะเห็นครับโตอยู่แค่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในเรื่องของรายจ่ายนั้นโต หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ และการกู้ก็เลยโตที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ถ้าเราเห็นทั้งสามมิติทั้งสามก้อนของงบประมาณอย่างเต็มๆแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เรารู้สึกครับว่าตกลงไอ้ผลประโยชน์ที่เราจะได้จากงบประมาณอันนี้เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับความเสี่ยงระยะยาวที่เราจะต้องไปเสี่ยงเนี่ยมันคุ้มค่าหรือมันไม่คุ้มค่ามันรอบคอบหรือมันไม่รอบคอบมันมีการบริหารความเสี่ยงหรือยังอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญสำหรับการประมวลแล้วก็การสรุปให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าเรื่องของรายได้เรื่องของรายจ่ายแล้วก็เรื่องของเงินกู้นั้นมีรายละเอียดมากกว่าที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไปในช่วง สามวันที่ผ่านมา สำหรับวาระต่อไปครับ ผมผมเวลาเหลืออีกสามนาทีโอเคจะเอาให้เร็วขึ้นนะครับท่านประธานเรื่องเกี่ยวกับการขยายนะครับเรื่องเกี่ยวกับการสะท้อนความสมดุลระหว่างการแก้ปัญหาเศรษฐกิจกับเรื่องของการกระตุ้น จี ดี พี ตรงนี้เนี่ย มันทำให้ผมนึกถึง การใช้งบประมาณ ที่ มีอดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งครับ ที่ท่านผมไม่พาดพิงครับไม่ต้องไม่ต้องห่วงผมไม่พาดพิงไม่ได้เอารูปอะไรขึ้นแต่ผมแค่ต้องการแสดง ความเห็นด้วย กับข้อความที่ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งท่านได้เคยพูดไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ช่วงประมาณกุมภาพันธ์มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านพูดประมาณนี้นะครับ ว่า ผมผมไม่ได้จะใช้คำพูดของท่านเป๊ะๆครับ ท่านพูดประมาณนี้บอกว่าถ้ารัฐบาลไม่จนปัญญาจริงๆเนี่ยไม่แจกหรอก เน้นเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเศรษฐกิจซะมากกว่าประมาณนี้นะครับเพราะว่าไม่ต้องการที่จะ ให้รัฐบาลที่ จนปัญญาจนต้องกู้มาแจกแต่จะใช้เน้นเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินในการสร้างเศรษฐกิจให้แข็งแรงขึ้นตรงนี้ผมก็เลยทำให้คิดครับว่าไอ้สิ่งที่ผมต้องการจะขยายสิ่งที่ต้องการจะสะท้อนว่าไอ้การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจเนี่ยมันสำคัญแน่นอนแต่มันต้องแลกด้วยอะไรมาบ้าง นะครับมันคือการหาสมดุลระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจกับการลดความเหลื่อมล้ำมันคือการหาสมดุลระหว่างผลประโยชน์ในระยะสั้นกับความเสี่ยงระยะยาวมันคือการมองเห็น แล้วก็การกระตุ้น ignite กับการ หาสมดุลกับประชาชนที่ถูกมองข้ามในเรื่องของงบประมาณนะครับ ผมก็เลยมานั่งคิดครับว่าถ้าเรา จะ ไม่จนปัญญากันจนเกินไปในการที่จะกู้มาแจกอย่างเดียวแล้วการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องของการบริโภคเพียงอย่างเดียว การสร้างเศรษฐกิจอย่างที่อดีตนายกรัฐมนตรีได้พูดไว้การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นมีหลายมิติยกตัวอย่างให้ครับ จี ดี พี มันก็คือ C บวก I บวก G บวก X ลบ M มันก็คือการบริโภคมันก็คือการลงทุนมันก็คือเรื่องของงบประมาณมันก็คือเรื่องของส่งออกแล้วมันก็เรื่องของการนำเข้าคราวนี้ จี ดี พี ที่มันต้องการกระตุ้นเนี่ยครับที่มันแย่อยู่เนี่ยผมเอาตัวเลขของไตรมาสที่หนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โตอยู่แค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาให้ดูตกลงแล้วเราเกาถูกที่คันจริงหรือเปล่าครับ ปัญหาของ จี ดี พี มันอยู่ที่บริโภคหรือมันอยู่ที่ลงทุนหรือมันอยู่ที่งบประมาณหรือมันอยู่ที่ส่งออกหรือมันอยู่ที่นำเข้ามันไม่ใช่แค่การบริโภคของเอกชนเพียงอย่างเดียวนะครับมันคือถ้าจะถ้าท่านประธานเห็นประชาชนเห็นอยู่ก็จะเห็นว่าบริโภคหรือว่าตัว consumption C นั้นโตตั้งเจ็ดกว่าเปอร์เซ็นต์ มันกลับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้งบประมาณแผ่นดินมันเป็นเรื่องของการต่อสู้กับการขาดดุลทางการค้าต่างหากที่ต้องการการกระตุ้นนะครับซึ่งก็ตรงกับคำพูดที่ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีได้พูดไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผมต้องย้ำว่ามันเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะปีนั้นเศรษฐกิจซึมมากกว่าปีนี้ครับ ท่านอดีตนายกก็ยังพูดเลยว่าเรามาสร้างเศรษฐกิจกันเถอะเราอย่ามาแจกกันเลยแล้วการแจกที่จะทำให้การบริโภคเพิ่มขึ้นมันก็อาจจะไม่เกาถูกเกาไม่ถูกที่คันจริงๆอย่างที่พี่น้องประชาชนเห็นอยู่ว่าการบริโภคไม่ได้เป็นปัญหา การลงทุน investment government expenditure งบประมาณแผ่นดินแล้วก็ X ลบ M หรือหรือเอาส่งออกลบนำเข้าต่างหากที่มันเป็นปัญหาคราวนี้ จึงอยากชวนทุกท่านครับ มามองในสิ่งที่ผมมองแล้วก็มองตรงกับที่อดีตนายกรัฐมนตรีพูดไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยว่ามันคือการสร้างเอางบประมาณอย่างรอบคอบมาสร้างเศรษฐกิจมากระตุ้น จี ดี พี กันดีกว่าคราวนี้องค์ประกอบของ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เป็นข้อมูลล่าสุดจากสภาพัฒน์เนี่ยเขาบอกว่าภาคเกษตรภาคอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคบริการรวมกันเป็น จี ดี พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเกษตร เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นอุตสาหกรรม สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นบริการหรือก็คือการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้เนี่ยเรามาดูกันครับผมอยากจะขยายแล้วก็อยากจะสะท้อนให้เห็นว่าในเรื่องของเกษตรก็ดีเรื่องของอุตสาหกรรมก็ดีเรื่องของการท่องเที่ยวก็ดีงบประมาณปีหกแปดเนี่ยมันตอบโจทย์การตอบโจทย์การสร้างเศรษฐกิจมากเพียงใด ตรงนี้เริ่มต้นกันที่การเกษตรครับท่านประธานการเกษตรปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัจจัยการผลิตเรื่องของการเพิ่มผลผลิตภาพทางการเกษตรอันนี้มันคือหัวใจของการปฏิรูปการเกษตรครับการเพิ่มมูลค่าอะไรพูดกันมาเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้วแต่เรื่องของปัญหาที่ดินทับซ้อนกับเขตป่าในข้อที่หนึ่งครับ งบประมาณการแก้ไขตามงบประมาณปีหกแปดใส่ไว้ว่าเจ็ดร้อยยี่สิบห้าล้านบาทถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ต้องใช้เวลาร้อยปีครับกว่าจะพิสูจน์สิทธิ์ทั้งหมด ในการแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับที่ดินให้กับพี่น้องเกษตรกรทำให้สามารถลืมตาอ้าปากได้คล้ายๆกับที่ผมเคยพูดไว้เรื่องเกี่ยวกับกระดุมห้าเม็ดก่อนที่ผมจะอภิปรายเมื่อ ห้าหก ปีที่แล้วนะ ข้อเสนอแนะตรงนี้เนี่ยพวกผมคิดแล้วนะครับว่าจะลงทุนปลดล็อกที่ดินให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยต้องใช้งบประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทภายใน ห้า ปี หรือประมาณ สองพัน ล้านต่อปี ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยภายใน ห้า ปีปัญหาที่ดินทับซ้อนของพี่น้องเกษตรกรถึงจะหายไป ไม่ใช่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทอย่างที่ได้จัดงบประมาณมา ปัญหาเรื่องที่สองก็คือเรื่องของน้ำเมื่อเช้าก็ได้ฟังน่าจะเป็นสสศักดินัยนุ่มหนู ก็ได้พูดไปเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณชลประทาน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมถ้าผมฟังท่านไม่ผิดนะครับว่าก็มีงบประมาณอยู่กรมชลประทานอยู่ เจ็ดหมื่น กว่าล้านอะไรประมาณนี้ แต่น้ำแล้งนะครับที่ทำให้ผลผลิตผลไม้ สี่ เดือนแรกเนี่ยหายไป ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอยู่ในเขตนอกชลประทานเนี่ยงบมันแค่ เจ็ดพัน ล้านบาทครับท่านประธาน ไม่ถึง สองแสน ไร่ครับที่จะได้ผลประโยชน์จากงบประมาณนี้ อันนี้นี่คือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นอกชลประทานที่มีปัญหาภัยแล้งทั้งหมด สิ่งที่เราเสนอจะลงทุนปลดล็อกในน้ำได้ต้อง ห้าหมื่น ล้านบาทครับภายในระยะเวลา ห้า ปี เพื่อที่จะปลดล็อกชนบทไทยให้มีความมั่นคงในน้ำได้ เรื่องสุดท้ายเรื่องของการเผาในภาคการเกษตรที่ทำให้อากาศเป็นพิษเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ปีนี้งบประมาณตั้งเป้าว่าจะลดอ้อยไฟไหม้ลง สอง ล้านตันจาก ยี่สิบสี่ ล้านตัน ซึ่งคิดเป็นเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราลงทุนในเครื่องจักรเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิศวะการเกษตรนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับระบบการเพาะปลูกอ้อยในงบประมาณ สองพัน ล้านบาท ผมว่าอันนี้แหละครับ ถ้ารัฐบาลเสนอมาอย่างนี้ผมให้ผ่าน เพราะผมคิดว่ามันถูก และมันสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจ มันสามารถที่จะกระตุ้น จี ดี พี ได้จริงๆ สำหรับเรื่องเกี่ยวกับเกษตร เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ไทย ต่อมาเป็นภาคอุตสาหกรรมครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของทั้งหมด ซึ่งอุตสาหกรรมเนี่ยไม่พูดจำเยอะครับ มันก็เห็นภาพใหญ่ๆอยู่ สองสาม อัน ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ เรื่องเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ เกี่ยวกับการสร้างอุตสาหกรรมในอนาคต การแข่งขันและผลกระทบอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ เมื่อกี้นั่งฟังท่านรัฐมนตรีทั้งแรงงานแล้วก็อวพูดอยู่นะครับ บอกว่าเรามีความจำเป็นที่จะต้องต่อสู้กับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ ตั้งงบไว้ทั้งหมด ห้าพัน ล้านบาทครับ ผมใช้วิธี search เข้าไปใน Excel แล้วก็ใส่คำว่า เซมิคอนดักเตอร์ งบทั้งหมดที่เอารวมออกมา ผมก็เอามารวมให้ให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะอยู่กระทรวงไหน มันก็จะรวมกันที่ ห้าพัน ล้านบาท คราวนี้ท่านประธานทราบไหมครับว่ามาเลเซียมีงบประมาณในการทำเซมิคอนดักเตอร์เท่าไหร่ ญี่ปุ่นมีเท่าไหร่ อินเดียมีเท่าไหร่ สองแสนล้านบาทครับ สองละ สองแสนสี่หมื่นล้านบาทครับ สามแสนห้าหมื่นล้านบาทครับ คราวนี้ผมถามว่างบประมาณที่มันจัดมาเนี่ยมันจะพอที่จะมีอะไรที่จะพอที่จะไปสู้ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ในอาเซียน หรือว่าในเอเชียในเรื่องเกี่ยวกับเซมิคอนดักเตอร์ในบ้างในการที่จะปฏิรูปอุตสาหกรรมของประเทศไทย ต่อมาเป็นเรื่องการเปลี่ยนผ่านที่เป็นธรรมของยานยนต์สันดาปไปสู่ อี วี ผมดูทั้งหมดแล้วครับ ใช้คำว่ายานยนต์ search เข้าไปเลย มันออกมาประมาณหมื่นกว่าล้าน แต่ประมาณ แปดพัน กว่าล้านนี่คือมันส่งเสริมให้ยิ่งใช้ อี วี ให้มากขึ้นนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ในขณะเดียวกันสันดาปที่มันจะหายไปเนี่ยเป็นเฉพาะตรงนั้นเนี่ยอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ผมก็ไปดูครับว่าประเทศในอเมริกาประเทศในยุโรป ซึ่งผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเปรียบเทียบให้เห็นอย่างนี้ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเพราะอะไร อย่างอเมริกาบอกว่าจะเปลี่ยนโรงงานสันดาปแล้วก็ reskill คนให้ได้ผ่านคอนเกรสของเขาเนี่ยงบประมาณ ห้าแสนล้านบาท อันนี้ผมต้องให้เชิงอรรถท่านประธานกับประชาชนไว้ ผมไม่ได้ต้องการที่จะเปรียบเทียบ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทของไทยกับอเมริกา ห้าแสนล้านบาทนะครับ มันเป็นการเปรียบเทียบที่ไม่ถูกต้อง มันต้องเอาหารด้วยขนาดของอุตสาหกรรมของประเทศอเมริกา หรือว่าดีทรอยต์ตัวจริง แล้วก็ค่อยมาเปรียบเทียบกับอุตสาหกรรมดีทรอยต์ของเอเชียของประเทศไทย คุณถึงจะเห็นภาพที่เห็นภาพ แต่ผมกำลังอยากจะตั้งคำถามกับรัฐบาล ว่ากับอุตสาหกรรมที่มันสำคัญเป็นอันดับสองอันดับสามของประเทศขนาดนี้เนี่ยมันกำลังจะมี อี วี มาแล้วเราก็สนับสนุนเขาด้วยเนี่ยลดภาษีให้เขาด้วยเนี่ยทำให้สรรพสามิตมันหายไปแล้วด้วยเนี่ยสันดาปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงงานก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแรงงานที่จะหายไปเนี่ยใช้งบประมาณแค่นี้มันพอจริงเหรอครับ อันสุดท้ายครับการปรับตัวให้ทัน เอ ไอ อันนี้นี่ผมฟังอดีตรัฐมนตรีคลังของสิงคโปร์พูดเลย เรื่องเกี่ยวกับสู้กับ artificial intelligence เขาจะได้ใช้งบประมาณยังไงบ้าง งบที่เกี่ยวข้องกับคำว่า เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ในประเทศไทย หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาทครับ ตรงกับที่สสชายได้พูดไปเมื่อวันแรก ตอนนี้ผมไปนั่งดูว่าญี่ปุ่นกับสิงคโปร์เขาทำเท่าไหร่ครับ ในการที่จะปฏิรูปอุตสาหกรรมเขาให้มันสู้กับภัยความท้าทายที่มันมาจากปัญญาประดิษฐ์ได้ ญี่ปุ่น หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ สิงคโปร์ ห้าพันสี่ร้อย ล้านบาท ห้า ปีติดๆกันนะครับ สองหมื่น กว่าล้าน อันนี้มันก็เป็นคำถามที่ก็ตรงคล้ายๆกันกับข่าววันนี้เลยครับ ที่มาจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยข่าวของไทยรัฐนะครับ ต่างชาติไล่ทุบอุตสาหกรรมไทย สอทวอนรัฐเพิ่มมาตรการตอบโต้ทุ่มตลาดและช่วยลดต้นทุนในการผลิต อันนี้เป็นงบประมาณที่ผมเอามาเป็นน้ำจิ้มให้สภาอุตสาหกรรม และคนที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมดูเป็นตัวอย่างครับว่าสิ่งที่ท่านกังวลไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมที่ปิดตัวอย่างเช่นพลาสติก อย่างเช่นโลหะ พวกนี้นี่มันตรงกับอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ทั้งนั้นนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการปรับตัวลงของ จี ดี พี ลงอยู่ที่ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันตรงหรือเปล่า มันตรงในการที่จะสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจในการที่จะกระตุ้น จี ดี พี ได้จริงหรือเปล่านะครับ สุดท้ายเรื่องของการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวเนี่ยคือเครื่องจักรเศรษฐกิจสุดท้ายที่ประเทศไทยมีอยู่ อันนี้เราเห็นตรงกัน ต้องรักษาไว้ด้วยการลงทุนที่ infrastructure ทุก เพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับรวมถึงคนที่อภิปรายก่อนผมก็ได้บอกว่าโหเรื่องของการโปรโมทในการท่องเที่ยวการทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะๆในการกระตุ้น demand ให้มีการท่องเที่ยวมาเยอะๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วเราก็คงเห็นตรงกันครับว่าในเรื่องของ demand เนี่ยประเทศไทยมันไม่ได้ค่อยมีปัญหาหรอก ก็เป็นอันดับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งในห้ากรุงเทพก็เป็นเมืองหนึ่งในห้าอาหารไทยก็เป็นหนึ่งในห้าอยู่อันดับ top ห้ามาตลอดแต่สิ่งที่มันมีปัญหามันคือโครงสร้างพื้นฐานในการท่องเที่ยวครับสิ่งที่ท่านประธานเห็นอยู่ตรงนี้คือการศึกษาของ World Economic Forum ครับท่านประธานทราบไหมครับว่าในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานการท่องเที่ยวของประเทศไทยเครื่องจักรเศรษฐกิจตัวสุดท้ายของประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ ถ้าในฝั่งของความต้องการการมาเที่ยวอยู่อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับสิบห้าไม่เกินนี้ แต่เรื่องโครงสร้างพื้นฐานอยู่ที่อันดับสี่สิบเจ็ด อยู่ที่อันดับสี่สิบเจ็ด ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไปศึกษาดูแล้วเขาเขียนไว้เลยว่ามันอยู่ที่โครงสร้างพื้นฐานในการท่องเที่ยวกับการกระจายรายได้การท่องเที่ยวให้ไปสู่ประชาชน คราวนี้รายได้ในการท่องเที่ยวของประเทศไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันอยู่แค่ห้าจังหวัดครับ อีกเจ็ดสิบกว่าจังหวัดไม่ได้ตรงนี้แล้วเรื่องของโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมัคคุเทศก์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคมนาคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่มี การให้ข้อมูล เรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเนี่ยมันน้อยมาก งบประมาณที่ทำขึ้นมาตามปีหกแปดครับงบ พี อาร์ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทงบสร้างถนน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทงบเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสองร้อยยี่สิบล้านบาทเป็นงบสร้างพิพิธภัณฑ์ไปแล้วหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทโดยกรมทรัพยากรชายฝั่งในขณะเดียวกันตัวอย่างที่อยากจะให้รัฐบาลไปดูคือประเทศนิวซีแลนด์ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงทุนไป สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเพื่อที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในการท่องเที่ยวเพื่อที่จะต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพราะเขารู้ว่าการท่องเที่ยวของเขานั้นมันสำคัญกับเศรษฐกิจของประเทศนิวซีแลนด์มากขนาดไหนเขาถึงได้ลงทุนขนาดนี้เขาไม่ได้ดูแต่ demand side ครับเขาดู supply side ด้วยเช่นเดียวกัน มาถึงสุดท้ายของวาระที่สองครับ ในขณะที่รัฐบาลมองเห็น มองขาด ต้องกระตุ้นต้อง ignite แต่ในขณะเดียวกันก็มีคนที่ถูก ignore มากมายมหาศาลครับ ในเรื่องของสวัสดิการ งบของอุดหนุนเด็กเล็กอายุ ศูนย์ถึงหก หายไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนั่นคือเด็กเล็กกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคนที่อาจจะหลุดออกจากระบบไปครับท่านประธาน มันคือสวัสดิการผู้พิการที่หายไปอย่างน้อย หนึ่งพัน ล้านบาทซึ่งคือผู้พิการเป็นแสนเป็นแสนแสนคนครับที่ไม่ได้รับ ขออภัยที่พิมพ์ผิดครับประมาณแสนแสนคนครับที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือและในการในขณะเดียวกันก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับที่ถูก ignore ถูกมองข้ามไปงบดูแลไฟป่าขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ป่าสงวนถูกตัดไปพันกว่าล้านทำให้ป่า เจ็ดจุดห้า ล้านไร่ไม่ได้รับการดูแล มันคือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น การกำจัดขยะอุตสาหกรรมในระยองครับของสสชุติพงศ์ที่โรงงานโรงงานเดียวในเขตของเขาของงบกลางห้าร้อยกว่าล้านแต่งบประมาณปีหกแปดมีงบให้ทั้งประเทศสามสิบสองล้านบาท ซึ่งตรงนี้เนี่ย ก็ให้ท่านประธานแล้วก็ทางครม.ได้ลองรับฟังดูนะครับว่ามันคุ้มค่ามันรอบคอบและมันดีกว่าการที่จะแค่กระตุ้นแค่การบริโภคอย่างอย่างเดียวหรือไม่ถ้าเอามากระตุ้นเกี่ยวกับเรื่อง การสร้างเศรษฐกิจและในขณะเดียวกันก็มาช่วยคนที่ถูกมองข้ามไปในการจัดงบประมาณครั้งนี้สุดท้ายผมเหลือเวลาอีกห้านาทีครับนั่นก็คือการเสนอแนะนะครับกระบวนการการจัดทำงบประมาณเมื่อเปรียบเทียบกับ best practice ของทาง โอ อี ซี ดี Guideline เขาทำขึ้นมาให้เราแล้วนะครับถ้าท่านไม่ฟังฝ่ายค้านไม่เป็นไรครับฟัง โอ อี ซี ดี ที่ท่านพยายามจะเข้าสู่กระบวนการก็ได้เขาเสนอแนะมาทั้งหมดสิบข้อ เขาทำงบประมาณกับหลายประเทศที่เป็น อยู่ใน โอ อี ซี ดี เขาก็บอกมาว่า best practice ของการทำงบประมาณตั้งแต่เรื่องของการจัดทำเรื่องของการอนุมัติแล้วก็เรื่องของการบริหารต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันมีทั้งหมดสิบข้อ ก็ไม่เป็นไรครับผมคงไม่ลงรายละเอียดสิบข้อแต่คิดว่าทางรัฐบาลก็คงที่จะเริ่มที่จะศึกษาอยู่อย่างน้อยมีให้เห็นอยู่สามข้อข้อห้าข้อเก้าแล้วก็ข้อสิบข้อเก้านี้สั้นๆเลยครับถ้าจะอยู่ในมาตรฐานของ โอ อี ซี ดี ได้การจัดงบประมาณเนี่ยมันต้องมี Green Budgeting มันต้องมี Gender Budgeting แค่สองอันนี้เนี่ยการที่เรามองข้ามสิ่งแวดล้อมการที่เรามองข้ามคนที่อาจจะเป็นคนชายขอบคนที่รัฐบาลอาจจะลืมหรือมองข้ามไปอย่างที่ผมได้อภิปรายไปเมื่อกี้เนี่ย มันจะไม่ถูกมองข้ามอีกต่อไปครับเพราะในกระบวนการมันบังคับไว้เลยว่าในการทำงบประมาณต่างๆเนี่ยต้องมี Green Budgeting และมี Gender Budgeting ไม่ว่าจะเป็นเด็กอ่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณต่างๆในการจัดการสิ่งแวดล้อมต้องมีแยกออกมาเพื่อให้เราไม่ถูกมองข้ามอันนี้ก็จะได้จบไม่ต้องทะเลาะกันครับเรื่อง Ignite Ignore เพราะว่ามันตามที่ โอ อี ซี ดี เขาต้องการที่จะนำเสนอ อันที่เก้าคือเรื่องของความเสี่ยงการคลังและความยั่งยืนระยะยาวนะครับอันนี้เขาก็ได้พูดเอาไว้ว่าการจะทำงบประมาณนั้นมันก็ต้อง balance ระหว่างสิ่งที่พยายามจะกระตุ้นในระยะสั้นแล้วก็ความเสี่ยงระยะยาวในการที่จะต้องบริหารความเสี่ยงการอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการกู้เรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยที่จะต้องใช้ให้ประชาชนที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงแล้วท่านเอามือล้วงเข้าไปในกระเป๋าเอาเงินเข้ามาในอนาคตอาจจะเป็นลูกสาวผมที่ต้องมาใช้ในอนาคตอีกสิบปีข้างหน้าก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรได้อันนี้นี่ต้องทำให้เขาได้มีการอธิบายมีการพูดถึงอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความโปร่งใสเรื่องเกี่ยวกับการประกันคุณภาพแล้วก็การตรวจสอบของงบประมาณตรงนี้นี่ โอ อี ซี ดี เขียนไว้ชัดครับว่าปกติแล้วประเทศไทยพอเราอภิปรายวาระหนึ่งกันเสร็จปุ๊บมันก็จะมีการตั้งกรรมาธิการ คราวนี้บางประเทศเนี่ยประธานกรรมาธิการเขาไม่ได้ให้เป็นรัฐมนตรีคลัง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ เพราะว่ามันเป็นการตรวจสอบความโปร่งใสของงบประมาณที่ผ่านมาส่วนใหญ่แล้วทางรัฐมนตรีจากฝั่งรัฐบาลก็จะเป็นประธานของกรรมาธิการงบประมาณมาโดยตลอด โอ อี ซี ดี บอกมีบางประเทศที่รัฐมนตรีคลังไม่ได้เป็นประธาน ตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจ เรื่องเกี่ยวกับความโปร่งใส ในการที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมตั้งแต่การจัดทำเรื่องการที่จะต้องมีการ broadcast นะครับ broadcast หรือว่าการไลฟ์สดให้ประชาชนได้เห็นว่าในการทำกรรมาธิการเวลาที่เราลงรายละเอียดแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยในระยะเวลาเดือนสองเดือนที่เราทำเนี่ยประชาชนจะมีส่วนร่วมได้หรือไม่มีโอกาสที่จะได้รับฟังได้หรือไม่มีโอกาสที่จะได้ เมื่อมีการเตรียมตรวจสอบแล้วเนี่ยประชาชนกับฝ่ายค้านมีโอกาสได้ตรวจสอบมากแค่ไหนอันนี้ผมว่าก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับไม่ได้เป็นประเด็นที่สสรัชนกหรือไม่ได้เป็นประเด็นที่สสณัฐพงศ์พูดไว้แต่ผมคิดว่าถ้าตามสิ่งที่เราพยายามจะมุ่งไปข้างหน้าซึ่งเราเห็นตรงกันในการเข้าไป โอ อี ซี ดี เนี่ยมันมี guideline หลายอันที่ผมคิดว่าทางกระทรวงการคลังก็คงจะศึกษาอยู่แล้วนะครับถ้าไม่อย่างนั้นผมพิมพ์มาแล้วก็ศึกษามาเยอะพอสมควรเรื่องเกี่ยวกับ best practice แล้วก็ guideline ก็น่าจะทำให้ทางกระทรวงการคลังนั้นสามารถที่จะเอาไปทำงานต่อแล้วก็ทำให้งบประมาณในปีต่อๆมาสามารถที่จะตรงจุดมีความรอบคอบแล้วก็มีความสมดุลระหว่างความเสี่ยงระยะยาวกับสิ่งที่ต้องการผลประโยชน์ระยะสั้นมีสมดุลระหว่างเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจกับเรื่องของความเป็นความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชน ไปในคราวๆเดียวกัน สุดท้ายครับผมสรุปด้วยสไลด์นี้สไลด์เดียวว่าห้าสิ่งเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องทำนะครับเกี่ยวกับงบประมาณแผ่นดินเป็น immediate next steps ที่ท่านควรที่จะต้องทำนะครับข้อที่หนึ่ง สรุปได้ก็คือความชัดเจนเกี่ยวกับแผนรายได้กับแผนหนี้ของประเทศครับ ในสามวันที่ผ่านมาในเรื่องของรายจ่ายทางสสฝ่ายค้านก็ถามทางฝั่งของท่านก็ตอบมาแต่เรื่องของความชัดเจนของรายได้เรื่องของแผนหนี้เนี่ยไม่ค่อยมีความชัดเจนเท่าไหร่ผมอยาก ได้ยินเรื่องนี้จากกระทรวงการคลังจากทางรัฐบาลไม่จำเป็นต้องในเวทีนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่ที่ท่านได้ได้ทำมาบ้างแล้วผมก็เห็นว่ามีการปฏิรูปยี่สิบอย่างใช่ไหมครับทางกระทรวงการคลังเตรียมไว้ในข่าวผมก็อยากจะเห็นว่าจะขยายฐานภาษีว่าจะปฏิรูปภาษีว่าจะขยายฐานเศรษฐกิจยังไงอันนี้ผมอยากฟังบ้างนะครับว่าจะทำยังไง อันที่สองก็คือเรื่องของแผนการปฏิรูปภาษีอย่างเป็นธรรมอันที่สามก็คือแผนการช่วยเหลือประชาชนที่งบประมาณไม่ครอบคลุมในครั้งนี้นะครับเราแสดงให้เห็นประชาชนที่เขาเสียภาษีผ่านแวตผ่านภาษีที่เป็นเรื่องของการบริโภคเขาอาจจะไม่ได้เสียภาษีอย่างอื่นเนี่ยเขาอาจจะอยากถามว่าเอาแล้วเขาอยู่ตรงไหนของแผนงบประมาณอันนี้เขาก็อยากจะเห็นว่าเขาจะทำยังไงต่อไป อันสุดท้ายข้อที่สี่ครับก็คือการเปิดเผยกระบวนการพิจารณางบต่อสาธารณะอันที่ห้าก็คือการปรับกระบวนการงบประมาณตามมาตรฐานของ โอ อี ซี ดี ครับอันนี้ก็คงจะเป็นห้าสิ่งเร่งด่วนที่รัฐบาลต้องทำครับผมเกินไปหนึ่งวินาทีต้องขออภัยด้วยขอบพระคุณท่านประธานมากครับ